เดี๋ยวคลิปนี้นะผมก็จะไปเล่นแบบว่ารวมปืนเกรียนที่เรียกได้ว่าป่วนห้องสไนเอาเรื่องเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็จะมีเจ้า M4 กระบอกนี้นะครับผม แน่นอนนะครับว่ามันต้องมีนะครับนี่คือหนึ่งในปืนเกรียนและแน่นอนนะครับว่าผมก็มี M4 ไอ้นี่ตัวเลเวล2ด้วยนะครับแต่ไม่มีเลเวล3ไม่รู้ว่าเลเวล3มันมีไหมน่าจะมีเนาะแต่ว่าผมขออนุญาต ไม่สุ่มมันละกันนะครับเพราะว่ากว่าจะได้มันก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับและที่สำคัญเลยก็คือ นี่เลยครับ VSK Lecamo นะครับไอ VSK อันนี้เป็นอะไรที่เกรียนสุดๆอยู่แล้วนะครับผมแล้ว SVU ผมมีหรือเปล่า SVU นะครับต้องมีอยู่แล้วล่ะนะครับผม จัดไป นะครับรวมของเกรียนเลยนะครับผมรวมเรียกได้ว่ารวมสไนเกรียนนะครับเล่นรวมปืนเกรียนที่เอาไปป่วนห้องสไนได้แน่นอนแต่จะป่วนได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราไปดูกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวรับชมควายรับประกันได้เลยว่าเด็ดเด็ดทุก ID รับประกันความปลอดภัยว่านี่เป็นเพจแท้แน่นอนที่มีผู้ติดตามอยู่แสนกว่าคนถ้ารู้แล้วก็อย่ารอช้าไปจัดกันได้เลยแค่นั้นยังไม่พอเรายังมีบริการปั๊มยศปั๊มฉายาหรือปั๊ม buff clan งั้นนี่เลยไก่ดีเกมช็อปที่นี่เราก็มีให้บริการนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ มาเลยเปิดมาถึงก็ต้องเปิดด้วยเจ้าสไนนี้เลย นะครับ นี่ดู ยิงให้โดน <laughs> เรียกมันว่าสไนได้ไหม แต่ว่ามันอยู่ใน ไอไรเฟิลซุ่มยิงนะ <laughs> ปืนเก่าที่ แบบเป็นปืนเกียร์ที่หลายคนนะครับรู้จักกันแน่นอนนะครับแล้วทำไม ฝั่งกูนี่ดูตึงอย่างวะมันดูตึงจนแบบว่า ไม่ต้องทำอะไรมากมายอุ้ย โอ้โห เข้าหัวเต็มกระหม่อม headshot you know เฮ้ยขอเอาตัวเก็บเสียงได้ไหมขอเล่นตัวเก็บเสียงดีกว่านะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหูฝั่งตรงข้ามมันเอาเรื่องว่ะ คือมัน scope ยิงได้นะตะแบกที what ขำด้วย ให้ผมแบกเหรอ กูจะมาเกียน กูมาเจอประโยคนี้อีก ตายแล้วครับตายแล้ว นี่เอ้ย เรียบร้อยโดนเหลา กูโดนเหลาเลย โอ้ยบาเลตครับโป้งเดียวไปเกิดใหม่ที่ฐานเลย แบบนี้ก็ไม่ล่าละค่ะ ขวาบนใช่ไหมปล่อยมันไป เรียบร้อยเสร็จโจรอีกครับ อุ้ยโอ้โห ไม่ไหวปะ นี่ มันต้องพยายามเล็งหัวนะจริงๆอะถ้าไหวอะนะ <laughs> ถ้าไหวก็ต้องพยายามเล็งหัวหน่อยนะครับ ใจเย็นขอแบบนี้ต้องใจเย็น มาโคตรป่วน บอกเลย เฮ้ยเดี๋ยว ไม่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 ลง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  เฮ้ย โอ้โหโอ้โห กูเจอบาเลตลั่นรัวเลยเมื่อกี้ แม่งโป้งโป้งโป้งเลย นะครับ โอเคครับผมก็ไม่มีใครเคลียร์เลยเพื่อนเห็นไหมเนี่ยว่าอยู่บ้านเราเนี้ยโอ้ยไม่เห็นกันเลยไม่เห็นกันเลยล่าสุดไม่เห็นกันแล้วเรียบร้อยบอกเลยไม่รอดละทรงนี้ ไปละ โอ้โหไปนู่นเลยอ่ะ โอ้โหเพื่อนกูไม่เห็นแม้สักคนเลยอ่ะ โอ้โหกูไม่ปลื้มเลยว่ะตรงนี้กูไม่ปลื้มจริงๆนะเนี่ย กูไม่ปลื้มเลยเนี่ยโอ้ ไม่ปลื้มเลย ตายตายตาย แล้วกูก็ยิงไม่โดนเลยสไนกู <laughs> ไอ้ปืนกูโอ้โหโอ้โหกระสุนหมดอีกเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ เรียบร้อยเลย ขอเล่นไอ้เลคาโมเลยได้ไหม เรียบร้อย นี่มาเด็ เอ้ย เต็มจอกูเลยโอ้ยแต่จริงๆนะสไนเกรียนเนี่ยถ้าเจอคนแม่นๆเนี่ยแล้วสไนที่ปกติ ส่วนมากมันยิงกันนัดเดียวอยู่แล้วอะเนาะโอ้เล่นยากนะ จะว่าไปเล่นยากนะ เจอแบบว่าสไนที่แบบ อย่างบาเลตอะไรก็ได้เจอกับบาเลตก็เล่นยากนะ แต่ปืนเกรียนก็คือปืนเกรียนอะ มัน มีระดับความเกรียนของมันอยู่นะครับ มันมีระดับความเกรียนของมันอยู่ เรียบร้อย โอ้โห ดูเลือดกู ดูเลือดกู เรียบร้อยครับ โอ้เลือด ไปกันหมดแล้ว เกมพลิกเฉย โอ้โหว่าจะยิงโดน กูตายเลยวะเนี่ยกูโดดครับตัวตายเลยเนี่ย แป๊บนึงปรับตัวไม่ได้ <laughs> เล่นหลายก็บอกเกินเมื่อกี้ก็เล่น VSK เมื่อกี้ก็เล่น M4 นี่กูมาเล่น SVU โอ้มาครับด่านเดิมแต่ว่าคนละห้องนะครับ ส่วนมากตอนนี้ผมหาได้แต่ด่านนี้แหละ จริงๆนะ อุ้ย เมื่อกี้มั่งสไนอะไรวะ SKS ป่ะ เฮ้ยพอดีพี่ไปเกิดไว้เฮ้ยไปไหน นี่ ผมมีเกิดไว มาใหม่ผมเมื่อกี้นี่คือแบบ มาอย่างดีเลย มาพังตาหลังๆนั่นแหละ
Triple kill.
โหแล้วทำไมไกลๆตอนเข้าสโคปมันยิงยากอย่างวะ จริงๆนะ หรือกูไม่เป็นเองวะ แต่จริงๆถ้าพูดถึงปืนเกรียนอะผมชอบปืนนี้นะ ชอบมากกว่าพวก VSK อะไรอีกนะแต่แบบ ก็เข้าใจแล้วว่าปืนพวกนั้นมันก็เกรียนกว่านะแต่ว่ายังไงผมก็ชอบไปพวกนี้จริงๆว่ะ เรียบร้อย คุณตาดาเกลือ <laughs> โอ้ย headshot you know อ่ะฮะ เนี่ยแหละ
Chain killer.
สวยโห ทีมแดงเรากดได้ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย โอ้โหคือกูก็ไม่อยากฟันไง กูตั้งใจอยากจะเล่นปืนแล้วเป็นไงสุดท้ายกูก็โดนฟัน ไอ้ตาที่แล้วก็โดนตานี้ก็โดน แม่อุ้ย
Double kill. Triple kill.
โอ้ย โอ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วไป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 วิ่ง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  เดี๋ยวจัดการเองเพื่อน อุ้ยหลบได้หลบพิ้ว พอดีผมพิ้วผมพิ้วผมพิ้ว เฮ้ย ถ้ายิงผมไม่โดนนี่ผมได้เปรียบเลยนะ ยังไงดีล่ะ นี่แหละ โอ้โห VSK เลยดีกว่ามา VSK VSK เริ่มมีกลิ่นแล้วฝั่งตรงข้ามแม่งเริ่มมีกลิ่นแล้ว แม่งเริ่มแบบว่าดันดีแล้ว
Triple kill.
จริงๆแม่งเริ่มดันสวนแม่งเริ่มมาดีแล้วยังไงเนี่ยเฮ้ยฝั่งแดง ไม่เอานะคะเหมือนห้องเมื่อกี้นี่กูไม่เอาเลย แต่ไอ้ VSK เลคาโมนี่แม่งเจ๋งนะ ขนาด scope แม่งยังดีอ่ะแม่งยังแบบ มันแน่นอนแหละมันต้องดีกว่าตัวดั้งเดิมมันอะ เนี่ยดูดิ สุดยอดอะ จริง ผมชอบมากเลยนะ โอ้ย โอ้ย กูทุกที่ จริงๆเลยมาทุกที่มาทุกจุดจริงๆเลย ไปไม่ต้องอยู่ในบ้านออกมาให้หมด เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> ยังไงครับ ผมปาแกไปขนาดนี้แล้วพวกคุณไม่ออกมาอีกเลย โอ้โหหนึ่งนัดไม่ตาย เห็นไหมอย่างที่ผมบอกจริงๆถ้าเจอกับ บาเลตหรือสไนที่ยิงนัดเดียวแล้วเจอแบบแม่นๆนะโอ้โห สู้ยากนะ เรียบร้อยครับมาเด็ รู้จักเปล่าไอคอนทองอ่ะขวาบนอ่ะ รู้จักหรือเปล่าดูไว้โอ้ย เอาหนาหนาเอาหนาหนา โอ้ยเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับนี่ นี่ ไอ้ปืนนี้แม่ง ต่อให้มันไม่มีเป้ากลางจอแม่งก็นิ่งนะทำมาเล่นไปอุ้ยนัดเดียวเลยเหรอผมยิงนะยิงเข่านัดเดียวเลยเหรอวะเฮ้ย ได้ไงวะกูนี่หนานี้เลย เรียบร้อยเสร็จโจนี้ เสร็จโจเนี่ยอุ้ยนัดเดียวเลยเนี่ย เนี่ยนะ ตรงเป๊ะ <laughs> แต่มันก็ใกล้ด้วยแหละ ตรงแต่มันก็ยังตรงอ่ะแบบดีอ่ะยอดเลยอ่ะ เฮ้ย อุ้ยยิงโดนใช่ปะ เออกำลังจะบ่นอยู่เลยแต่ไม่ที่แท้เกมจบก่อน ห้องนี้ก็อันนี้ก็ ด่าเดิมแต่คนละห้องนะครับแม่งเจอแต่เบอร์นิงฮอลจริงนะแต่ว่าที่น่าแปลกคือแม่งเปิดปืนพกเนี่ยแหละ เปิดระเบิดด้วย กูว่าไม่ใช่แล้ววะ <laughs> กูว่าห้องนี้ไม่ใช่แล้วจริงๆ กูว่ามันแปลกๆแล้วมีกลิ่นของความเป็นธนู <laughs> เฮ้ยไม่เอานะพี่ อุ้ยเดี๋ยว อุ้ยเนี่ยนัดเดียวเลยนะอุ้ยอ๋ออันนี้ซากแต่เมื่อกี้ที่ยิงตรงเนี้ยนัดเดียวเลยนะ มันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยวียูเนี่ย เฮ้ย เนี่ยทักว่านัดเดียวปุ๊บ กูแตกปั๊บเลยเฮ้ยมันมีปืนพกนี้ก็ต้อง คนดูแบบว่าดูมาถึงตรงนี้ก็ต้องแบบว่าต้องเอาให้สุดแล้วล่ะนะครับ ไปให้สุดนะครับผม หยุดที่โดนด่าเดี๋ยวเราก็รู้กันว่าโดนไม่โดน เขาไม่น่าจะด่าหรอกแต่ว่า น่าจะมีทักกันบ้างแหละ โอ้ห้องนี้เขาโนเบนะครับดีนะผมไม่ได้ใส่เบมาอุ้ย ขอโทษนะครับ มันไม่ไหวแล้วมันมาใกล้เกินอ่ะเรียบร้อยโอ้โหยืนนิ่ง AFK ไปนะครับผมโอ้โห คนเข้ามาดีว่ะคนเข้ามาเร็วว่ะดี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  เฮ้ย ของเกมมาไง มาแล้วของเกมมาแล้ว บอกอยู่ว่ามันมีกลิ่นแปลกๆมันแปลกๆห้องเนี้ย เรียบร้อย เรียบร้อย ไม่นะ ใครเรียกผมว่า วัวอยู่ ต่อไปก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงตอนนี้รอก่อน เฮ้ยโอ้ยใส่ยับเลยใส่ยับเลย โอ้ เดี๋ยวเหมือนตาแรกปะเนี่ยตาแรกก็มาดีอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวสักพักหนึ่งแม่งเกมพลิกเลยเนี่ย อยากชอบเลยว่ะ เรียบร้อย รอไปก่อน ไม่ต้องรอแล้ว จะสโคปเพื่ออะไรจะสโคปเพื่ออะไรปืนที่มันตรง เรียบร้อยครับ โอ้โหในบ้านครับเยียบโอ้ทำไมเดี๋ยวทำไมยศสูงเข้าในฝั่งนี้เนี่ยเดี๋ยว พี่จะลุมฝั่งนู้นเลยเหรอ มันเกินไปปะเนี่ยมันจะหนุกเหรอวะ จริงๆมันจะหนุกกว่าวะอะไร เฮ้ยเล่นปืนพกเหรอ มาเล่นกัน <laughs> กูไม่ได้เล่นอะไรเกรียนๆอย่างนี้ในห้องสไนมานานแล้วเนี่ยแต่ถ้าจะให้เกรียนมากกว่านี้มันต้องถือมีดเกรียนเว้ยอุ้ย Double headshot you know เอาจริงๆอ่ะ ก็คือผมอ่ะ แบบว่าจะไม่ค่อยจะตอบในเกมสักเท่าไหร่แบบว่าเล่นอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะตอบหรอกเพราะว่าก็อย่างว่าคือผมเล่นอยู่ไงผมโฟกัสไปที่การเล่นมากๆเลยเพื่อให้มันแบบ คนดูแบบว่าไม่สะดุดนะครับไม่สะดุด <laughs> แต่คือก็จะอ่านเอาอย่างเงี้ยแหละนะครับผมก็จะอ่านเอาอย่างเงี้ยทำไมพี่ตาถึงจังวอด ใจเย็นพี่ไม่ต้องทักกันแบบนั้นก็ได้ ทักทีไรกูอุ้ยกูหงายทุกทีอุ้ยไปแล้วนี่คือหนึ่งการเล่นเกรียนกูเล่นมีดแม่งเลยกูเล่นดาบแม่งเลยโอ้โหห้อง ดูดูดู ดูดิ โอ้ยยิงโดนแต่ขามันไม่ได้ว่ะอันนี้ไม่ได้จริง โอ้โหดูดิ ทำลายฝั่งนู้นเกิน มันน่าแปลกตรงที่ทีมผมเนี่ยเข้ามากันอย่างเงี้ยพี่แล้วพวก <laughs> เล่นอย่างงี้พวกพี่ฝั่งตรงข้ามเขาจะเล่นกันยังไงอะพี่ โอ้โห โอ้ย ติดเพื่อนอีกกำลังปาระเบิดเลย โอ้ดูดีได้ระเบิดด้วยนะครับสงสารฝั่งตรงข้ามเลยว่ะจริงๆแต่นึกภาพถ้าเราไปอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วเราได้เล่นของเกียร์มันก็มันเหมือนกันนะทำไปเล่นไป
Double kill.
Double kill อยู่ไหน
Triple kill.
เฮ้ยซุน โอ้ สุดยอดอะ <laughs> ไม่ตายไม่ตายโอ้เกมจบแล้ว เกมจบแล้วเราก็จะจบคลิปเหมือนกันครับ เฮ้ย จะเอาตัวนั้นซะหน่อย โอ้คือปาระเบิดตัวเองไว้ไง
Red team win.
เมื่อกี้น่าจะเป็นระเบิดตัวเองอะที่โดนอะ โอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ขออนุญาตพอแค่นี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวมันจะลงดึกนะครับอาจจะลงดึกก็ได้นะคลิปนี้ใครจะไปรู้นะครับผมเพราะว่าที่ผมอัดก็เย็นมากแล้วโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณผู้ชมมากครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm